โอเคแต่วันนี้แหละ vegeta ขอเราร่วมมืออีกทีนะ
貸してくれ。
ที่เราไม่คิดจะรวมร่างกับแกเป็นครั้งที่สองแล้วแท้ๆเอาละรวมร่างกันเลย ยอดชาเย้เคโคตรเท่ เอาละ ยา พลังขึ้นดาวโดนเต็มเต็มครับ อือหือลองรับดูนี่สิ โดนครับอืม เอ้าต่อยเหรอนึกว่าเตะ <laughs> เอาละเวียงไป อืม Spirit Sword น่าสังเวช
น่าสังเวช
เฮ้ย เย้ เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้ว เย้ พลังขึ้นเตา ไปแล้ว ขอสวัสดีเหล่านักรบ Z ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับเกม Dragon Ball Sparking Zero นะครับผมตอนนี้ผมก็กลับมาจากการเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยแต่ตอนนี้ผมก็ได้อัดวิดีโอที่แบบผมไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะถ่ายวิดีโอแบบว่า vlog มาให้ดูนะนะครับผม เอาละตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่ผมชอบลงมาจาก gogeta เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไป ที่สึกเจ้ายุติภพแล้วก็ออฟไลน์ก่อนเลยครับไม่สู้กับคนเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามันเก่งเกินไป เออด่านนี้ก็ได้ครับเอาแบบธรรมดาแล้วกันนะครับผม โอเคตัวละครที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ vegeto นั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายคนชื่นชอบเลยแต่ผมชอบ gogeta มากกว่านะครับผมเพราะว่ามันดูเท่กว่านั่นเองเอาละเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับผมไป ผมก็จะทำเสียง vegeto ให้ดูนะครับผมที่เป็นเสียงประสานเหมือน gogeta เลยนะครับผมก็นะตัวละครคนเดียวกันนะครับผม เจอกับเซลล์
死んでなお血気盛んな奴らめ。
อันนี้เซลล์ร่างสองเนาะ
おい、そろそろ始めるぞ。
มาเอาละ เอ๊เป็นไงครับเสียง vegeto เท่หรือเปล่า
私を倒しに来たなんて
ผมไม่ได้มาพูดเล่น
冗談を言うんじゃないだろ
ว่าจะมากำจัดข้าหรอกใช่ไหม
う。
ใช่แล้วแหละมา
えーっと、
นี่ไงไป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 
今回は
มาแทนไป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 
かな。
นี่ไง เอ้ยย่อโอเค อ๋อ Big Bang Attack เฮ้ยอันนี้ Big Bang Cannon นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ Rush Impact นี่คืออะไรเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพุ่งไป นี่โอ้ย อุ้ยหลบได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงแผลลี่โอ้โหย นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยไอ้ย่าว้าไปอืมโอ้ย โอ้โอ้โอ้
うーん、
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
苦戦してるの。
มานี่
どうなることやら。
นี่ไงโอ้
最高のごちそうを味わって。
อะไรเนี่ย โอ้โหโดนครับ
おお、やるな。
อือหือโดนจับ เสียบเลยโอ้โหดูดเลือดด้วย เอื้อ เวทเอ้ย อ่าลุยได้แล้วนะ
ลุยได้แล้วนะ
รับเลยนะครับ อ่ารัดฉันจะให้ของดีบุกไป
ฉันจะให้ของดี
นี่ไง ทีบ เออเอาละ limit break เลยละกัน Sparking Mode เฮีย เอาละขึ้นเต่าขึ้นซุปเปอร์มาดิเฮ้ยลบ เอาละ ยา พลังขึ้นเต่า โดนเต็มเต็มครับ อือหือ ฉันจะแกร่งขึ้น ถึงขั้นที่จัดการแกได้ไงล่ะ สุดยอดสุดยอด แต่ผมชอบ gogeta มากกว่านะฮะก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ <laughs> ก็ถือว่าเท่แหละเนาะ เอาละไปกันต่อเลย รอบรองชนะเลิศเจอกับอะไรเนี่ย goku ไซยะสองเหรอโอเค เอาชนะนัดนี้จะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเต็มที่แล้วละกัน เข้ามาเลยสิ ฮึบ อาจจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าสามได้หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับนายแล้วล่ะนะ โอเค goku โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนี่นี่ เฮ้ยนี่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 อืมอืมอืมว้าไปนี่ไง ทิมเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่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 อืมอืมอืมว้าไปอืมเอ๊ะตายก่อนครับต่อไปก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาละซุปเปอร์ไซย่าครับ
จะแสดงให้ดู
เย้
นี่คือซูเปอร์ vegeto
อะไรเนี่ยโอ้ยท่านไคโอมาพูดอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ยเสียดาย เสียดายบทพูดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห มาพูดไว้นี่นี่โอ้ย โอ้ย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 กดมาไม่ได้ เฮ้ยโอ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 ้ย ผมกดมาไม่ได้โอ้ยอะไรวะเนี่ย พี่ชายเย้ Big Bang Attack
damage ต้องสร้างกันแบบนี้ไงล่ะ
เอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ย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  เออ อะไรนักหนาวะฮะ อ๋อพลังขึ้นเตาไฟนั่น
พลังขึ้นเตา final
โดนเต็มเต็มเอาละต่อไปก็ท่าไม้ตายเฮ้อเยี่ย เย้อ่ะตาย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  เย้เอาละท่าไม้ตายครับ
ลองรับดูนี่สิ
โอ้โหไม่โดนบ้าเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เลิกเล่นกันได้แล้ว
โอลิเซียไว้ด้า
ลองรับดูนี่สิ
โดนครับ
大丈夫かな
ไปเอ้าต่อยเหรอนึกว่าเตะ <laughs> เอาละเวียงไป อืมสปีดซอส
น่าสังเวช เฮ้ย
เย้ เรียบร้อยครับ
นึกว่าจะเก่งกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย
โอเค สนุกเหมือนกันนะแน่เล่น vegeto เนี่ยใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ ไปกันต่อเลยครับผม ต่อไปรอบชิงชนะเลิศโอ้โหเจอกับตัวหานี่อีกแล้วเหรอไม่อยากเจอมันเลยเนี่ย
注目注
มันเกรียนนะฮะมันไม่ได้เก่งหรอกมันเกรียน
目。今からあの世のナンバーワンが決まるぞ。
ดีละ
ดีละ
แล้วหมายญี่ปุ่นมันเรียกว่ายศชาวะเนี่ยไม่เข้าใจเอ๊ะช่างมันเถอะไม่เป็นไรฮะ หน้าไหนที่เข้ามาขวางเราจะฆ่าทิ้งให้หมด อ๋อเหรอ
えーっと、
นั่นไง
今回は何の記念だったかな。
ว่าแล้ว มันต้องปั๊บ อืมอืมปั๊บเหรอฮะนี่ไงพุ่งไป อืมเย้ โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่อุ้ยตบ เย้ ไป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 อืมมาไปอืมเฮ้ นี่ไงโอเคตั้งหลักนะครับเออเออ
ฉันจะให้ของดี
ให้ของดี พุ่งกันไปโอ้โหไม่โดนไม่โดนเย้ตามมาช้าก่อนกันเฮ้ยนี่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 อืมเฮ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ ไอ้บ้าไอ้กดผิดโอ้ย
お、
โอ้
どうなることやら。
นี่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 อืม อืมโอเค ที่จริงมันสามารถกดบีแล้วก็สะท้อนได้เนี่ย แต่จังหวะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ๊ะอืมอืมอืมโอเคแปลงร่างร่างบูยังไม่ได้นะฮะ ต้องรอหน่อยเออ ไปเดี๋ยวกันดิ นี่นี่เฮ้ยอือหือ พุ่งไปปุ๊บปุ๊บเฮ้ยนี่ไง เออเอาละซุปเปอร์ไซยาบู
จะแสดงให้ดู
ให้ดู อีฮ่าว้า โคตรเท่เลย
เอาละมาตัดสินกันได้แล้ว
เอาเยอะเอาเยอะ เฮ้ยลบ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอืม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 นี่ไงเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้โชว์ท่านี้ไม่ตายเลยไม่เป็นไร
ฮะแกหมดสำหรับการคานอยู่อย่างนั้นนั่นละ
เย้ เดี๋ยวเราไปอีกแมตช์หนึ่งกันเลยดีกว่านะฮะ
これで大会はおしまいじゃ。
ที่เล่นอันนี้เพราะว่ามีโอกาสจะได้ดราก้อนบอลด้วยนะครับ
お前さんたち本当に。
เอาไว้ขอพร
よりすぐりの猛者たちが
โอเคแล้วก็ศึกแห่งการทำลายล้างเดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมแป๊บหนึ่งนะครับผมสักครู่นะโอเคทีมพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าไป
集まっていますよ。
โอ้ซามัสฟิวชั่นครับมาเลย
最初から気合い入れてけよ。
ศึกหนักแน่วันนี้ มา
邪魔さ、
ซามัส
おめえの光
เราจะลบล้างแสงของแกให้หมดเลย
消してやる。
อือหือซามัสอย่างเท่เลย พลังเทพเจ้างั้นเหรอฮะ ชาวไซย่าหน้าโง่ แสงแห่งมนุษย์อย่างพวกแกต่างหากล่ะที่จะต้องหายไปนะ อ๋อเหรอมาดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงปัดเลยอุ้ยพวกไปนี่ไงไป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 อืมแล้วไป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 อืมมา เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงกินพลังนี่ไงไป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 แป๊บ ย่อนี่จุกเลยอืม เยอะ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 นี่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 เฮ้ยหลบ เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยโอ้โหกดบีไม่ทันเฮ้ยอือหือ บ้าเฮ้ยมามาเลยนี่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 เฮ้ย โอ้โห นี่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 เออ อ่าจับเลย ย่อโอ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้ย นี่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 อืมอืมเฮ้ย โอ้เอื้อเอื้อ เอาละทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ เออ โอเคระวังนี้แหละ vegeta ขอเราร่วมมืออีกทีนะ ที่เราไม่คิดจะรวมร่างกับแกเป็นครั้งที่สองแล้วแท้ๆเอาละรวมร่างกันเลย วู้
ยอดชา
เย้เคโคตรเท่มาเลย เอาเออ vegeto ปะทะสามัสฮะโอ้ยโอ้ย อือหือนี่ไง เออเอาละซุปเปอร์ไซยาปู
จะแสดงให้ดู
เฮ้ยฮ่า
เอาละมาตัดสินกันได้ละ
เอาละ ตอนนี้ละพุ่งเข้าไปมาไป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 โอเค
เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้ว โย พลังขึ้นเตา ไปแล้ว
เรียบร้อยครับ อ่ะ goku อันนี้ภาคซุปเปอร์หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เอออยู่ไหนเนี่ยอยู่นู่นใช่ไหมพุ่งเข้าไปเลยครับนี่ไงไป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 อืมนี่อืมนี่ไงว้าไปอืมพุ่ง เอ้ยขึ้นเตาไฟนั่น เอ้ยวู้ เออ เอาละพุ่งเข้าไป นี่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 เออ
เอาละ
โอ้โห เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้อืม นี่นี่นี่โอ้ โอ้โห เฮ้ยไอ้หืมอ่ะจับเลย ทีบ เออ เอาละจังหวะนี้แหละ
เอาละนะ
เดีย เสียไป มาไป
ไปตายซะ
ไอ้ยา เอ๊พิกโกโลครับมาเลย เออพุ่งเข้าไปนี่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 เออนี่นี่นี่เออมาดัด กาแตกเออโอเคเออ โดนไปเนี่ย โอเคไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน เอออูช็อต อูพาวาดา สาธุ อยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ กาดเหรอโอ้เดี๋ยวนี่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  เออ เอาอี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จับเลยเตะเตะไปโอเค เออ ปาดแบบ โอ sparking เอีย เอาละท่าไม้ตาย
เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้ว โย พลังขึ้นเต่าไปแล้ว
เรียบร้อยครับพิกโกโล โอ้โหจีเลนฟูลฮาวเวอร์ว่ะมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พุ่งไป เอ๊ะ เออนี่ นี่ว้าไป พุ่ง นี่ไง เออเออเอาไปนั่น เต็มเต็มโอ้ช็อต เออ เออเอาเลย โอ้กาแตกนี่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  ว้าไป นี่ไงเออโอ้ย เฮ้ย อะไรแล้ว อืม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 วับอืม เฮ้ นี่นี่นี่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอ้ยนี่โอ้เออมาดิ เออเออเออ เย้ ตัวอะไรต่อเอ่ย เอามา vegito จะจัดการให้หมดเลยเยี่ย โอ้พาวาดา เอ๊ะ พุ่งกลับมาครับนี่ไง โอเค
เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้ว โย พลังขึ้นเต่าไปแล้ว
เอ๊ full charge full charge full charge เราต้องปิดสวยนะฮะทุกคน
เอาจริงสักหน่อยแล้วกัน
อะไรอะ ฮะ อะไรของแกวะเนี่ย เออเอ๊ะ
เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้ว โย พลังขึ้นเต่าไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
เป็นไงล่ะนี่แหละคือเวลาที่แข็งแกร่งที่สุด
โอเคเป็นไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่านะครับสำหรับเกม Dragon Ball Sparking Zero นะครับที่ผมได้รีวิว Vegito Blue เนาะเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็มาบอกได้เลยนะครับเอาล่ะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายบ๊ายบายจ้า